นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม มา สัมพุทธัสสะ กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยัมปี กาย วาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยัมปี กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย